คำถามประกันสังคมในวันนี้นะครับไม่ได้รับเงินว่างงานประกันสังคมสักทีแล้วจะได้รับเมื่อไหร่นะครับ หลายท่านที่ยื่นว่างงานผ่านประกันสังคมนะครับผ่านเว็บไซต์นะครับเว็บ sso.go.th หรือเว็บไซต์ กรมจัดหางานนะครับที่ผมได้สอนไปในหลายๆคลิปนะครับ แล้วยังไม่ได้รับเงินสักทีนะครับสามารถเข้าไปตรวจเช็คได้ที่ www.sso.go.th นะครับที่เมนูเมนนะครับเป็นสิทธิการใช้สิทธิประโยชน์ ทดแทนนะครับเข้าไปตรวจสอบข้อมูลการรักษาสิทธิ์หรือการใช้สิทธิประโยชน์นะครับ จะมีข้อมูล นะครับที่มีการอนุมัติจ่ายเงินอยู่นะครับ อย่างว่างงานเนี่ยมันจะขึ้นมาเลยของผมเนี่ย เดือน3เนี่ยนะ8เดือน3 65นะครับว่างงานยื่นว่างงานไปมันจะขึ้นข้อมูลยื่นว่างงานไว้นะครับ ซึ่งเนี่ยแหละ เข้าไปเช็คก่อนนะครับเข้าไปเช็คก่อน หลังจากที่เราไปรายงานตัวที่หน้านี้แล้วนะครับรายงานตัวทุกๆเดือน และเราก็เข้าไปเช็คว่ามีการอนุมัติจ่ายหรือยังนะครับถ้าเกิดดูในบัญชีไม่มี และถ้าเกิดใคร ที่ ภายใน1เดือนยังไม่อนุมัติจ่ายอีกไม่ต้องตกใจนะครับ เขาจะรวมยอดนะครับอาจจะเป็น 2-3 เดือน นะครับ 2-3 เดือนและรวมยอด โอนมาทีเดียวเลย นะ โอนมาทีเดียวเลยนะครับ อย่างของผมเนี่ยได้รับ เนื่องจากว่าจดแจ้ง นะครับไปที่วันที่8เดือน3 65นะครับ ประมาณ8วันน่ะหลังจากที่เราลาออกจากงานแล้วนะครับ หรือถูกเลิกจ้างหรืออะไรอีก8วันเราไปยื่นแจ้งได้เลยของผมแจ้งก่อนไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเขา คีย์เข้าระบบเองนะครับภายใน8วัน และภายใน1เดือนเห็นไหมผมได้รับเงินว่างงานแล้วอันนี้ผมได้รับเงินจริงๆนะครับ บางคนบอกว่าทำไมยังไม่ได้เลยอย่างที่บอกว่ามันบางทีนะบางคนเนี่ยไปรวมยอดทีเดียว 2-3 เดือนแล้วโอนเข้าทีเดียว นะครับของผมเนี่ย เดือนเดียวก็ได้แล้วนะครับนี่ ก็อย่าลืมไปรายงานตัวทุกวันนะครับไปรายงานตัวทุกวัน ทำไมถึงผมบอกว่า 2-3 เดือนได้เพราะบางคน 2-3 เดือนได้จริงๆแบบนั้นนะครับจึง ไม่สามารถที่จะสรุปเป็นมาตรฐานได้ว่าจะได้รับกันเมื่อไหร่ นะครับแต่เอาว่าประสบการณ์ของผมได้รับประมาณ30วันหรือประมาณ1เดือนนะครับผมได้รับจริง อันนี้จากประสบการณ์นะแต่สำหรับประสบการณ์ของเพื่อนๆที่ผมดูมาเนี่ย นะครับ มีบางคน 2-3 เดือน มีบางคน 15 วันก็ได้แล้ว อย่างประสบการณ์ของการได้รับเงินว่างงานเมื่อช่วงปี 57 นะครับ ย้อนไปก่อนปี 57 เนี่ยของผม 7 วันก็ได้แล้วนะ 7 วัน 10 วันน่ะ แต่พอมาปีนี้ 65 เนี่ยมันประมาณ 30 วัน อาจจะเพราะ ทางประกันสังคมเนี่ยนะครับ มีข้อมูล คนที่ว่างงาน ยื่นเรื่องเข้ามาเยอะ ก็เลยต้องทยอยทำทยอยคีย์นะครับ ก็อาจจะเป็นแบบนั้นได้นะ เพราะนั้นแต่ไม่ต้องกังวล ทุกคนได้รับเงินแน่นอนนะครับ แน่นอน เพราะนั้นขอแค่ไปรายงานตัวขึ้นทะเบียนนะครับ ผู้ประกันตนกรณีว่างงานทุกเดือนก็พอนี่ไปรายงานตัว แม้หน้านี้จะอยู่ในระหว่างการพิจารณาโดยสำนักงานประกันสังคม คือพิจารณา สถานะการจ่ายเงินก็ตาม ก็ไม่ต้องตกใจไม่ต้องกังวล นะครับ ไปรายงานตัวตามปกติของเราเนี่ยแหละ นะครับ เพราะนั้นก็ตอบคำถามได้นะครับ ไม่ได้รับเงินว่างงานประกันสังคมสักทีจะได้รับเมื่อไหร่ 1 เดือนหรือ 2-3 เดือนเขาก็จะรวบยอดมานะครับ ตอบคำถามให้และรวบยอดทั้งหมดมาให้คุณ สรุปสุดท้ายไม่เสียเปล่านะครับ ไอ้กรณียื่นเงินแล้วไม่ได้เงิน นะครับ ไม่เสียเปล่าขอให้ รอก่อนนะครับ และอย่ามองว่าไอ้ตัวเงินประกันสังคมว่างงานเนี้ยมันเป็นเงินแบบสุดท้ายนะ คือเนื่องจากว่าระยะเวลาไม่เท่ากัน เราไม่รู้เลยว่าเงินจะเข้าเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเก็บเงินแล้วก็เตรียมเงินสำรองให้ดีนะครับ จะลาออกจากงานก็เล็ง คิดดูให้ดีนะครับ เล็งให้ดีนะครับ อย่าผีผามนะ อย่าผีผามลาออกจากงาน เพราะคิดว่ายังมีเงิน ชดเชยกรณีว่างงานช่วยเราอยู่นะครับ ต้องระมัดระวังให้ดีนะ